Hello student. Alright, are you ready to study English with me? พร้อมไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มนะคะ ภาษาอังกฤษเพิ่มเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเกรดรหัสรายวิชา 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะคราวนี้ครูยังไม่ได้เริ่มเรียนเลย อันนี้ครูขอย้อนหลังรวบยอดครั้งเดียว Five worksheets worksheet ก็คือใบงาน ทั้งหมดมี 5 ใบงานนะคะ โอเค The first worksheet one verb to be verb to be จำได้เนาะนะคะ ในประโยค affirmative sentences affirmative sentences affirmative ก็คือประโยคบอกเล่าครูใส่เครื่องหมายบวก เห็นไหมคะ ลงท้าย โอเค ประโยคบอกเล่านะคะ ถ้าเกิดใครแปลไม่ออกแต่รู้วิธีการใช้ก็ทำให้เราสามารถทำแบบทดสอบหรือแบบฝึกหัดได้นะคะ Verb to be มีอยู่ 3 ตัว อยู่ 3 ตัว อยู่ 3 ตัว verb to be มีอยู่ 3 ตัวคือ is am are โอเค he she it นั้นใช้กับ is ใช้กับ is ใช้กับ is you we they นั้นใช้กับ are ส่วน I ใช้ am โอเคนะ อ่ะ พอเรารู้หลักการใช้แล้ว เราก็มาดูงานของเราสิคะ The first we dot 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 friend พวกเราอะไรเพื่อน ทุกอย่างแปลว่าเป็นอยู่คือหมดเลย 3 ตัวนี้ แต่เราใช้ดูที่ subject อย่างเดียว ถ้า subject เป็น we เราใช้อะไรเราก็ไปดูสิ คงไม่ผิดนะคะ เอาให้เต็มเลยนะ อ่ะ โอเค Next worksheet two worksheet ใบงานที่ 2 countables countable แปลว่าเขาเนี่ย รากศัพท์จริงๆ มันแปลว่านับ นับ table ก็คือ able ก็คืออะไรคะ ความสามารถ เอามารวมกันก็คือนามที่นับได้ uncountable เอา un ตัวนี้แปลว่าไม่ countable ก็แปลว่านับได้ มารวมกันก็คือ นับไม่ได้นะคะ noun ก็คือคำนาม คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์สิ่งของนะคะ countable noun นามนับได้ and uncountable noun นามนับไม่ได้ คราวนี้ก็ให้นักเรียนฝึก นักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่านามนับได้หรือไม่ได้ อ่ะ เดาเลยนะ ครูจะบอกเทคนิคเลยนะคะ นามนับได้หมายถึงสามารถนับเป็นชิ้นเป็นตัวเป็นอัน เราจะสามารถใส่คำว่า a an ลงไปได้เลยนะคะ หรือใส่ the ก็ได้ แล้วก็สังเกตนามนั้นถ้ามีมากกว่าหนึ่งจะเติม s ที่คำนามหรือเติม es ก็ได้ แต่ถ้านามไหนนับไม่ได้อะเราจะไม่ใส่ a ไม่ใส่ an เราจะไม่เติม s ด้วย แล้วก็จะไม่เติม es ด้วยนะคะ แล้วก็เราจะไม่ใส่ the ไม่ใส่ article ให้มันนะคะ เสร็จแล้ว นักเรียนลองดูคำศัพท์วิเคราะห์ Cucumber Cucumber แตงกวานักเรียนว่าแตงกวาเนี่ย นับได้ไหมนับ ถ้านับได้ นักเรียนก็จะสามารถใส่อะไรคะ เขาให้เติมแค่ตัว C กับ UC C ก็คือ countable noun UC ก็คือ uncountable noun นักเรียนเลือกมาค่ะ ระหว่าง C กับ UC นักเรียนว่านับได้หรือเปล่า อันไหนที่นับได้เนี่ย นับเป็นชิ้นๆ อันๆ ส่วน uncountable noun นับไม่ได้เนี่ย สังเกตง่ายๆ คือคำนามนั้นจะเป็นไงคะ เป็นเม็ดน้อยๆ เป็นน้ำ เป็นผง เป็นเส้น อ่ะ เราจะถือว่านับไม่ได้ทันที อ่ะ นักเรียนลองวิเคราะห์เองนะคะ Three chocolate pancake student zebra oil lemon ไปเรื่อยๆ อ่ะ ต่อไปข้างล่าง คราวนี้มาใส่ประโยค how much how many how much เนี่ยใช้สำหรับนามที่นับไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนตัวย่อแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา นับไม่ได้ตัวย่อก็คือ UC แต่ถ้า how many ใช้กับนามที่ countable noun ครูใช้ตัว C ก็เหมือนเดิมค่ะ สังเกตง่ายๆตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราเจอคำนามอย่างเงี้ยที่การสังเกตเติม s เนี่ย เดาเลยค่ะ เติม s นับได้หรือไม่ได้ เป็นไงคะ ที่ครูบอกว่าถ้าคำนั้นเติม s เนี่ยให้เป็นนามนับได้ ก็แสดงว่านับได้เนี่ยเราใช้อะไรเราก็มาดูซิ ถ้านามนับได้ ใช้ตัวนี้ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดตัวนี้ไม่เติม s เดาเลยค่ะ เป็น uncountable noun นับไม่ได้ เราก็จะใช้ตัวนี้ อ่ะ นักเรียนเลือกเองนะคะ Next worksheet 3 worksheet ใบงานที่ 3 adjective adjective เดี่ยวๆเลยนะคะ part of speech จะมีหลายคำ มีคำนาม verb adverb adjective preposition อะไรเงี้ย อ่ะ แต่เราเจาะเรื่องเดียว adjective คำคุณศัพท์ อ่ะคำคุณศัพท์เป็นไงนะคะคำที่ใช้อะไรคะ ขยายคำนาม ว่าเป็นยังไงคำคุณศัพท์นะ ขยายคำนาม เช่นสูงต่ำดำขาว อ้วนผอม ขี้เหร่ดี เลวแย่ เตี้ย อะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าคำคุณศัพท์ อ่ะ คราวนี้นักเรียนจะเลือกคำว่าอะไร นักเรียนก็ต้องดูว่าตัวไหนที่เหมาะนะคะ fat fat แปลว่าอะไร fat แปลว่าอ้วน new ใหม่ sweet แปลว่าอ่อนหวานไพเราะได้นะคะ clean สะอาด long ยาว old แก่ short เตี้ยต่ำ happy มีความสุข good ดี dirty สกปรก อ่ะ นักเรียนก็ลองดู เช่น her bicycle was lost then she buys a dot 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 bicycle lost ตัวนี้แปลว่าสูญเสียหรือหาย จักรยานของหล่อนเนี่ยได้ lost ไปแล้วนะ ดังนั้นหล่อนก็เลยไปอะไรจักรยาน เอาอะไรมาใส่ มาขยายหน้าคำกริยาเห็นไหมคะ มันขยายคำนาม ต่อไป these candies ลูกอมเหล่านี้หรือลูกกวาดนะคะ are เป็นยังไง เอาคำมาใส่ คำ adj เนี่ยมันมีอยู่ 2 ตำแหน่ง 1 ที่เราเคยรู้นะคะ อยู่หลัง verb to be อันนี้กูบอกไว้นะ 2 อยู่หน้านาม นะคะ มี 2 ตำแหน่ง อ่ะ เช่นเราจะบอกว่าอยู่ผู้ชายตัวสูงคนหนึ่ง เราสามารถเขียนได้ 2 แบบ a tall man อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้ยังไม่เป็นประโยคนะ tall ขยาย man แต่ถ้าเกิดครูบอกว่า the a man ก็ได้จะได้เห็นว่าเห็นความแตกต่างนะคะ ถ้าครูบอกว่า a man is tall ความหมายเดียวกันนะว่าผู้ชายตัวสูงเห็นไหมคะ แต่อันข้างบนจะยังไม่เป็นประโยค ผู้ชายสูงคนหนึ่ง อันนี้บอกว่าผู้ชายคนนั้นนะตัวสูง ตัวนี้เป็นประโยค เห็นไหมคะ หลัง verb to be มันอยู่ได้ 2 อย่าง ถ้าไม่หน้าคำนามก็อยู่หลัง verb to be อ่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนลองวิเคราะห์ดูว่าจะเอาอะไรเข้ามาใส่ในประโยคให้ประโยคสมบูรณ์ โอเค Next worksheet 4 there is there are there is there are สองคำนี้ความหมายเดียวกันค่ะ แปลว่ามี อันนี้ก็แปลว่ามี ใช้ต่างกันยังไงคะ There is เช่นครูบอกว่า there is a pen แสดงว่า there is ใช้คู่กับตัวนี้เป็น a แปลว่ามีหนึ่งเดียวปากกา ใช้กับเอกพจน์ เอกพจน์ก็คือหนึ่งเดียวนะคะคำนามที่ตามมาเนี่ยจะไม่เติม s แล้วก็จะมี article a an หรือ the ก็ตามแต่ แต่ถ้าเกิดครูบอกว่า there are two pens แล้วครูเติม s ที่ pen การเติม s แล้วก็บอกจำนวน จะบอกหรือไม่บอกจำนวนก็ได้ นั่นหมายถึง 2 ขึ้นไป ก็คือเป็นพหูพจน์ ครูจะใช้คำว่า there are นะคะ ครูสรุปง่ายๆ ก็คือ there are ใช้คู่กับพหูพจน์ ก็คือ 2 ขึ้นไป คราวนี้เราก็มารู้วิธีการใช้แล้วทุกอย่างแปลว่ามีหมดเลย แต่จะมีแบบ there is หรือ there are ก็ต้องดูคำที่ตามหลัง เช่น ครูขอใส่เป็นข้อแล้วกัน one two three four five six seven eight nine 10 11. The first one, there dot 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 25 students in the class 25 จำนวนนักเรียนเติม s เราดูที่คำว่า student ค่ะ นักเรียนสังเกต student เติม s ไหม เติม ถ้าเติม s แสดงว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ พหู ถ้าเป็นพหูนักเรียนเลือกค่ะ there is หรือ there are ก็เอามาใส่ เขามี there ให้ละ เธอก็ใส่แค่ is กับ are แค่นั้นเองจบ สมมตินะ ใส่ are ค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ ข้อที่ 2 there dot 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 a hospital in a city center. A hospital ดูแค่ hospital เติม s ไหม ไม่เติมแล้วมีคำว่า a ใช่ไหม แสดงว่ามีหนึ่งเดียวเอกหรือพหู ถ้าเป็นเอก นักเรียนก็ตัวนี้มาใส่ เพราะเขามี there ให้แล้ว อ่ะ โอเค ข้างล่างด้วยนะคะ คราวนี้ข้างล่างมันจะเพิ่มไป Fill in the gap using there is, there are, are there or is there. จำไว้ว่าถ้าครูสลับ are there แสดงว่าครูทำเป็นคำถาม Is there ก็ทำคำเป็นคำถาม แต่ถ้าเป็น there is there are ครูทำเป็นบอกเล่า affirmative เมื่อกี้เราเรียนบอกเล่าไปละ ข้างล่างเขาฝึกให้เรา การที่เราจะดูว่าประโยคไหนเป็นคำถาม เราสังเกตที่เครื่องหมาย question mark ใช่ไหมคะ มันจะมีไม่กี่ข้อ อ่ะ สังเกตเอง อ่ะ เสร็จแล้ว พอสังเกตตรงนี้เสร็จ เรามาดูตำแหน่งนี้ค่ะ A bookcase in your room อ่ะ นักเรียนเลือกค่ะ จะใช้ are there หรือ is there เพราะมีหนึ่งเดียว อ่ะ สมมตินะเรียนบอกว่าครูคะมันหนึ่งเดียวหนูใช้ is there ดีกว่าค่ะ อ่ะนักเรียนก็ใส่ไปค่ะ พิมพ์ใหญ่ is there อย่างเงี้ยค่ะ Is there a bookcase in your room? ได้ละ อ่ะ ลองดูข้อที่หนึ่งนะคะ A big kitchen in my flat มีครัวใหญ่ ๆ อยู่ในแฟลตของฉัน เครื่องหมายบอกละบอกเล่า ถ้าบอกเล่าเราเลือกแค่ 2 ตัวนี้ เป็นไงคะ อ่ะ kitchen ไม่ได้เติม s เราก็ใช้อะไรคะ there is อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะทำเองไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่าง there is there are อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนภาษาไทยให้ บางคนจะตามไม่ทัน there is there are ในประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่า สังเกตยังไง สังเกต full stop ส่วน are there กับ is there เป็นไงคะสองอันนี้ใช้กับประโยคคำถาม คำถามสังเกตยังไง เติม question mark ท้ายประโยค เสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องมาตัดสินใจว่า เอกพจน์หนึ่งเดียวใช้ there is ถ้าสองขึ้นไปใช้ there are อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็คือ there are 2 there is 1นักเรียนตัดสินใจสังเกตที่คำศัพท์แบบนี้นะคะ สังเกตที่คำศัพท์นี่นี่นี่แบบนี้ อ่ะ โอเคนะคะ The last places place เป็นสถานที่ places ก็คือสถานที่หลาย ๆ สถานที่นะคะ in town town ก็คือในเมือง ในเมืองในตัวกลางเมืองเรา preposition preposition ก็คือคำบุพบท อ่ะคำบุพบทที่เราพึงรู้ between ระหว่าง next to ติดกับ behind ข้างหลัง opposite ตรงข้าม in front of ข้างหน้า อ่ะ นักเรียนฟังไปด้วยทำเองนะคะ between next to behind opposite to in front of โอเค จริงๆ next to เราสามารถใช้คำว่า near แทนได้ แต่ในเรื่องนี้ครูให้ขอใช้ next to แล้วกันเนาะ ตามคำที่เขามานะคะ เสร็จแล้วนักเรียนลองดูรูปภาพ เขาเป็นการฝึกให้เราดูแผนที่หรือสถานที่ที่เราจะไปในเมืองนะคะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า road ถนน Jasmine Road เนี่ยถนนเส้นเนี้ย Jasmine Road แล้วก็เส้นเนี้ยค่ะเขาเรียกว่า Winter Road เนี่ยยาวไปอย่างนี้ เสร็จแล้วสถานที่ก็จะมีเนี่ยนักเรียนก็ดูมีอะไรมั่งไม่รู้ 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 มี 14 ที่นะคะ ซึ่งนักเรียนก็ต้องดู The school is dot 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 the house school โรงเรียน is แปลว่าอยู่ the house บ้าน โรงเรียนอยู่อะไรกับบ้าน นักเรียนก็ต้องไปหา โรงเรียนเราอยู่ตรงไหน สัญลักษณ์โรงเรียน อ่ะ ขยายไปสิ ตัวนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือเราเขียนไว้ก็ได้ อ่ะ school บ้านล่ะ house นักเรียนดูซิ อ่ะ ถ้าลักษณะบ้านเราก็น่าจะเป็นตัวไหน ตัวนี้เนาะ เนี่ย house กับ school อ่ะ นักเรียนว่ามันเป็นลักษณะไหน จะเอา between ดีไหม between เนี่ยระหว่าง แสดงว่าถ้า between เนี่ยจะต้องมีของหนึ่งสิ่ง แล้วก็อีกหนึ่งสิ่ง แล้วก็ประกบด้วยอีกหนึ่งสิ่ง เป็นการอยู่ระหว่าง next to ติดกับ หรือเราจะใช้ behind ข้างหลัง หรือเราจะใช้ opposite ตรงข้าม หรือเราจะใช้ข้างหน้า อ่ะ นักเรียนตัดสินใจเองนะคะ อ่ะ ลองฝึกแปลดูข้อ 2 The gas station gas station ก็คือปั๊มน้ำมัน is the post office post office ก็คือที่ว่าการตำรวจ หรือสถานีตำรวจอะตรงไหน post office gas station อ่ะ ใช้อะไร นักเรียนก็เลือกมาหนึ่งคำศัพท์ อ่ะ แปลเองทั้งหมด 5 ข้อไม่ยากนะคะ นักเรียนสามารถ โอเค you can write these five worksheets into your English notebook ลงไปในหนังสือภาษาอังกฤษ หนังสือไม่ใช่หนังสือสิคะ your English notebook สมุดภาษาอังกฤษนะคะ โอเค this is your worksheet. We will see again about Wednesday อ่ะ ขอระบุนะคะ ประมาณวันพุธ or Thursday ไม่งั้นก็พฤหัส เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง ครูให้เวลาทำนานนะคะ ศุกร์ไปหาถึงอาทิตย์หน้าเกือบหมดอาทิตย์หน้า และอาทิตย์หน้าครูอาจจะย้อนกลับมาที่ภาษาอังกฤษพื้นฐานอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางคนยังเก็บได้คะแนนยังไม่เยอะจริงๆ ถ้าเปิดเรียนตามปกติเราจะเรียนได้มากกว่านี้ แต่ครั้งนี้การเรียนการสอนเราปรับรูปแบบ เราก็ทำเท่าที่ทำได้ ครูก็เข้าใจนักเรียนว่าเกิดสภาพอะไร แต่นักเรียนก็ต้องพยายาม active ตัวเองนะคะ หากใครไม่สามารถที่จะฟังคลิปครูได้ ตรงนี้ก็เป็นความสามารถของนักเรียน ต้องมารับงาน on hand ในสิ้นเดือนนะคะ เอากลับไปทำ แต่ถ้าใครยังไม่ส่งอีกบอกเลยนะคะ คะแนนไม่มีนักเรียนจะต้องติดศูนย์ในรายวิชานั้นๆ ไม่ใช่ว่าแต่ภาษาอังกฤษทุกรายวิชา ครูช่วยเหลือนักเรียนเต็มที่พยายามสื่อสารให้นักเรียนเข้าใจ แต่ถ้านักเรียนไม่สามารถที่จะฟังคลิปครูได้ด้วยเหตุผลใด ๆ ก็ตามนะคะ ให้นักเรียนช่วยเหลือตัวเอง โอเค see you again next time. Bye.